อดีตพระเอกดอน ธีระธาดา และภรรยาได้วัคซีนโควิด สิบเก้า แล้ว แห่ยินดีดอน ธีระธาดา โชว์เอกสารได้วัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วแฟนคลับแห่คอมเมนต์ทั้งสอบถามทั้งยินดี เผยอีก ยี่สิบแปด วัน วัคซีนอีกครั้ง ต้องบอกเลยว่าความหวังของคนทั้งโลกในการหยุดการระบาดของโควิด สิบเก้า มีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องในหลายประเทศทั่วโลก นั้นก็คือวัคซีนหลายๆประเทศก็กำลังฉีดวัคซีนให้กับประชาชนประเทศตัวเอง โดยประเทศสหรัฐอเมริกาได้มีการแจกจ่ายและฉีดวัคซีนให้กับประชาชนแล้ว โดยวันนี้อดีตนักแสดงชื่อดังของเมืองไทยอย่างดอน ธีระธาดา ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านไอจีว่าตนเองได้รับการฉีดวัคซีนโดสแรกแล้ว ซึ่งดอนได้ใช้ชีวิตอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก Daily News ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรงรักษาสุขภาพนะคะ มีความสุขมากๆค่ะช่วยกดกระดิ่งถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ HappyWealthDay ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ